สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจะมาทำ6อันดับ squishy ที่ชอบ
ที่ชีที่ชอบ
6 อันดับ squishy ที่ชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่1กันเลยนะคะ
อันดับที่หนึ่งนะ
1นะคะเป็น
อันนี้เราชอบด้วยกันนะ ปังนะคะปังปัง
ปังนะคะ อันนี้เราต้องหาอันที่ชอบด้วยกันนะคะ ไม่ใช้เวลา
นุ่มมากๆเลยนะคะ นุ่มสโลนะคะ อันดับที่สองนะคะ
อันดับที่2นะคะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันดับที่
อันดับที่2นะคะ เป็นนี่นะคะ เป็น bread
เป็น ปังแผ่นนะคะ
เป็น ขนมปังนะคะ เป็นขนมปังเป็น bread
สีเขียวนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ อันดับที่สามนะคะ
มีหน้าตาเป็นแบบนี้
อันดับที่สามนะคะ จะเป็นซาลาเปานะคะ มีหน้าด้วยค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะสโลมากๆเลยค่ะ
อันต่อไป
อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ จะเป็นคาราเมลวุ้นนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ด้านใต้มันเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วทำเอง นุ่มมากๆเลยค่ะ
ต่อไป ก็จะเป็น
อันดับที่ห้านะคะ
5นะคะ เป็น
จะเป็นบันไดโสนะคะ มันเป็นของแท้แล้วเรามาทำได้ไง จะเป็นบันไดโสนะคะ มีแท็กด้วยนะคะ แต่ว่าหาย
ต่อไปนะคะ
อันดับที่หก
เป็นอันดับที่6นะคะ เป็นปังแผ่นสีเขียวนะคะแต่
นุ่มมากๆ
ตุ้มนะคะ คือได้มาคือเราก็ภาคภูมิใจมาก โอเค ก็ถ้าคลิปนี้อาจจะสั้นเกินไป เดี๋ยวเรามาให้ดูสกุชชี่นี่นะคะสกุชชี่ของเราที่เรารีวิวก็จะมีประมาณ6ชิ้นด้วยกันเนาะ
นี่ โห เกือบจะบังหน้าข้าพเจ้าแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่บันไดสด ชอบมากๆเลย อันนี้ซาลาเปาสโลมาก นี่นะคะ อันนี้นะเป็น
โอ้เป็นพวกนี้เนาะ โอ้ขออภัยนะคะ ตื้อ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เลย
ก็
ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย